Michelin สองปีซ้อนเข้มข้นมากกินแล้วเพลินๆรสมันเข้มข้นจนเป็นการเปิดประสบการณ์ส่วนตัวมาก เข้าใจคำว่า dry aged fish แล้วอะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ เรามาภูเก็ตอีกแล้วฮะ มาภูเก็ตหลายหนหลายรอบแล้ว คือร้าน local ก็กินไปเยอะ แต่ร้านนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่มาไม่ได้ไหม คนก็แนะนำกันมานะฮะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเฮนะฮะ อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองนะ เป็นร้านของเชฟโอ๊ตผู้เข้าแข่งขัน Top Chef แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นร้านที่ Michelin สองปีซ้อนแล้วนะ ถามว่าร้านนี้พิเศษอย่างไร ร้านนี้เป็น Australian Casual Fine Dining คือเป็น Fine Dining ที่ดูสบายๆหน่อย แล้วก็เป็นสายออสเตรเลียเนาะ ซึ่งตัวเชฟโอ๊ตเองเนี่ยเคยอยู่ที่ออสเตรเลียถึง สิบ ปี เมนูที่นี่เป็นสายออสเตรเลียก็จริง แต่ว่าตัวเด่นๆของเขาก็คือ dry aged fish dry aged fish ก็คือปลาบ่มแห้ง เราอาจจะเคยได้ยิน dry aged beef หรือว่าเนื้อบ่ม แต่ที่นี่เขาใช้ปลาอันดามันเอามาบ่มแห้ง ควบคุมความชื้น ควบคุมอุณหภูมิต่ำๆ เพื่อให้ความชื้นในปลาออกไป แล้วเนื้อปลาก็จะมีรสชาติที่จะเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้น นี่คือเมนูของเขา ราคาก็ต้องพกเงินนิดนึงเนาะ แต่ว่ามาแล้วก็ต้องลองเนาะ สั่งไปแล้วทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน ปกติไม่ใช่สายผักนะ แต่ทุกคนแนะนำว่าควรมากินชาบรอกโคลีที่นี่ คือบรอกโคลีอบใส่แอนโชวีแล้วก็มีเกล็ดปลาทอดกรอบ เฮ้ย แปลกมาก แล้วก็ side dish ควรกิน honey roast pumpkin ก็แบบเฮ้ย ต้องมาลองเหมือนกัน ซึ่งไม่ใช่สายผักแต่อยากมาลอง ส่วนเมนูปลาเนี่ยเขาแนะนำอยู่ สาม อย่าง มีทั้งปลาย่างถ่าน ปลาอบ และปลา pan fry sear ก็คิดหนักจะเอาอะไรดีสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าเอาปลาย่างถ่านแล้วกัน ซึ่งจะมากับ burnt tomato jam นะครับ แล้วก็จะมี sourdough ด้วยเนาะ ไม่ค่อยเจอร้านอาหาร fine dining ที่ทำปลาย่างถ่านมาก่อน ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง และอีกอันหนึ่งเนาะ ขอ pan fried fish แล้วกัน sear หนังกรอบๆ มากับยูสุ beurre blanc ก็คือเป็นเนยฝรั่งเศสแล้วก็ยูสุเนาะ เดี๋ยวอาหารมาสักครู่เราจะมาถ่ายแล้วก็ชิมให้ดูกันว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับอาหาร สี่ อย่างของเรามาแล้วนะฮะ starter ของเรานี่คือชาบรอกโคลีเนาะ แล้วมากับเกล็ดปลากระพงกรอบ ไม่ใช่เป็นสายผักแต่อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง คนถึงแบบชอบแล้วก็สั่งของเขาเยอะมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอชิมตัว นี่บรอกโคลีมีทั้งก้านทั้งดอกเนาะ หืม น่าจะไปทอดแล้วไปอบทีหนึ่งมันจะมีความเค็มๆมันๆกินแล้วเพลินๆแล้วเกล็ดปลากระพงอ่ะ ตอนแรกกลัวว่าแข็งนะ มันก็ไม่แข็งครับมันก็กินแบบ กรอบๆได้ หาคนที่พอกินผักได้นะ ดีแต่ว่าต้องคนชอบ รสเค็มนิดนึงเพราะเป็นแอนโชวี อันนี้คือ side dish ที่ทุกคนบอกต้องสั่งฟักทองอบน้ำผึ้งมันดูแบบ มีความแวววาวมาก อันนี้ฟักทองอบน้ำผึ้งเนาะ เฮ้ย ฟักทองแค่อบร้อนๆอ่ะมันก็กรุ่นมันก็อร่อยแล้วอ่ะ แล้วพอมีแบบ crumble และน้ำผึ้งหวานนิดๆอ่ะ ก็แบบเฮ้ยแบบ อันนี้ก็ดีนะแต่ว่าฟักทองบอกก่อนฟักทองไม่ได้หวานมากนะแต่ก็อร่อยดีอุ่นๆกรุ่นๆปลากระพงย่างถ่านครับมากับ sourdough แล้วก็แยมมะเขือเทศถ้าให้ครบเนาะมีทั้ง sourdough ทั้งปลาเนาะอาจจะไม่เห็นสภาพเนาะ เอาจริงปะ เข้าใจคำว่า dry aged fish แล้วอะ คือรสมันชัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะอย่างบอกไม่ถูกอะ แล้วย่างถ่านมันคือเนื้อปลามันนุ่มมาก เออ เดี๋ยวขอชิม sourdough แยมมะเขือเทศก่อนคือต้องบอกก่อน sourdough เนี่ยมันตั้ง มาสักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยมีความนิ่มบ้างเนาะ นี่ แยมมะเขือเทศรสไม่ได้จัดมาก แต่ที่อึ้งก็คือความ dry aged fish เนี่ยที่เคยกินก็คือครั้งแรก อันนี้คือ pan fry ปลาอินทรีกับยูสุ beurre blanc และดูสีปลาคือแบบข้างในมันยังมีความแบบฉ่ำอยู่เลยอ่ะมันไม่ได้สุกมากอ่ะ อืม นี่ อืม ความที่เขาว่าหนังคือแค่พอกรอบนะหนังจะไม่ได้กรอบเวอร์เพราะเขาต้องการรักษาความชุ่มชื้นของปลาไว้ก่อนอะดูดิเนื้อปลาแบบ ขาวมาก คือปลามันมีกลิ่นมีรสแต่พอจริงพอมัน dry age อะรสมันเข้มขึ้นจริง มันไม่เหมือนอินทรีแต่เดียวที่เราเคยเจออะ แล้วมันจะมีความละมุนกว่า แล้ว ยูสุ beurre blanc นะ มีความแบบ กลิ่นยูสุสดชื่นมาพร้อมกับ beurre blanc เนยที่เนยก็ไม่ได้แรงยูสุก็ เปรี้ยวอ่อนๆกำลังดี เฮ้ยแบบ อืม คือสี่จานที่เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ส่วนตัวมากอย่างบรอกโคลีแบบนี้ก็ไม่เคยกินโอเคฟักทองอบอาจจะรู้สึกว่าเออ ก็ฟักทองอบอะเนาะแต่ว่า crumble พอดีแต่ว่าตัวปลาสองตัวเนี่ย พอมัน dry age อะเพิ่งเข้าใจว่าทำไมแบบรสมันชัดขึ้นมันคืออะไรอะคือเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ สิ่งที่เขา pair มาไม่ใช่แบบปลากระพงกับตัวแบบ burnt tomato jam ก็เออกำลังดีส่วน ยูสุ beurre blanc รสมันจะอ่อนๆนิดนึงถ้าใครชอบจัดจ้านอาจจะรู้สึกว่ามัน รสอ่อนหนึ่งแบบฝรั่งฝรั่งแล้วแต่ว่าเขาอาจต้องการชูวัตถุดิบ หรือว่าชูปลาจริงๆว่าปลา dry age เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ใครนะที่แบบว่าเฮ้ยแบบ มาภูเก็ตเนาะ แล้วอยากลองประสบการณ์แล้วชอบกินปลา อยากให้มาลองสักครั้งที่นี่ที่เหนะครับ หรือใครจะกินเนื้อเนื้อเขาก็มีการนำเข้าต่างๆนานาด้วยเราเป็นคนไม่กินเนื้อเราเลยมาเพื่อปลาโดยเฉพาะเรารู้สึกว่า เราประทับใจนะเราประทับใจแล้วก็ ราคามันอาจจะเออไม่ได้ราคาถูกนะเพราะของเขาคัดสรรกว่าจะทำกว่าจะได้เนาะแล้วส่วนตัวเซอร์ไพรส์กับบรอกโคลีที่สุดนะครับใครมีโอกาสอยากให้มาที่เหครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok นะครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใคร ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan ขออนุญาตไปจัดการอาหารทั้ง สี่ จานที่นี่ก่อนนะครับ HEH Phuket ไปก่อนครับ สวัสดีครับ